สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยเรื่องเลขเด็ดกันนะคะ เพื่อนๆเลขเด็ดของงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็จะเป็นเลขเด็ดชุดสามตัวตรงนะคะ แนวทาง เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งแล้วก็แนวทางรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว สลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ มีเลขอะไรกันบ้างมาฟังเพื่อนๆไปด้วยกันเลยค่ะ เรื่องเลขเด็ด ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งสี่ เก้าสองเก้า สองสามเจ็ด สองหกหนึ่ง สี่ห้าหก ห้าหกหก สองเจ็ดห้า เจ็ดแปดสี่ หนึ่งแปดหก และศูนย์เก้าหกค่ะ ฟังอีกรอบนะคะ ชุด สามตัวตรง ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งสี่ เก้าสองเก้า สองสามเจ็ด สองหกหนึ่ง สี่ห้าหก ห้าหกหก สองเจ็ดห้า เจ็ดแปดสี่ หนึ่งแปดหก และ ศูนย์เก้าหก ค่ะ ชุดสามตัวตรงนะคะ วันนี้โดยส่วนตัวก็ชอบเลขศูนย์กับเลขเก้านะคะ ชอบทุกเลขเลยที่มีเลขศูนย์กับเลขเก้า มีอะไรบ้างที่มีศูนย์มีเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่งสี่ เก้าสองเก้า และ ศูนย์เก้าหก ชอบนะคะ ศูนย์เก้าหก แล้วก็ เจ็ดศูนย์เก้า เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เพื่อนๆ ฟังเอาเพลินนะคะ เรื่องตัวเลข รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิง ค่ะ เน้นลุ้นนะคะ เรื่องเลขเด็ด เดี๋ยวเราค่อยมาเน้นกันอีกทีตอนสรุปนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืม ติดตามชมตอนสรุปด้วยนะคะ ว่าเราจะเน้นเลขอะไรกันดีวันนี้ เลขอะไรที่มีความน่าจะเป็นไปได้ว่า จะออกรางวัลงวดนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเน้นกันอีกทีนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมเลขเด็ดด้วยกัน เดี๋ยวเราค่อยมาสรุปกันนะคะ เพื่อนๆ วันนี้เอามาฝากไว้เท่านี้ก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ไว้พบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ